สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดอันดับผู้รักษาประตูครับที่ top 250 ใช้กันครับจะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกธรรมดาป้าก็ขาย ยูกิเล่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับโดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็คงจะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ คนนิยมใช้กันไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าตาเดิมๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญในรอบนี้นะครับการจัดอันดับของเราก็พยายามคัดสรรนักผู้เล่นที่ใช้ฝีมือเล่นจริงๆนะครับ น้องก็พยายามจะตัดเอาพวกโปรออกไปนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าตัดออกไปได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเราคัดไปที่เกือบๆ250 ทีมเลยนะครับ ใน250 ทีมเนี่ยเราจะเอามาแค่100 ทีมเท่านั้นเองนะครับนะซึ่งก็ดูจาก นักเตะที่เขาใช้ตัวเทนอะไรพวกนี้นะครับดูจากจำนวนการเล่นของเขานะครับว่าเอ้ยเขาใช้ผู้เล่นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับที่เอามาติด top 100อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเราจัดมาที่เกือบๆ top 250 เลยนะครับประมาณเกือบๆ200เลยครับเนาะกว่าจะได้100 คนแรกนั่นเองครับนะเรามาดู GK คนแรกกันดีกว่านะครับซึ่งการจัดอันดับ100 คนนี้นะครับก็น่าได้อยู่ที่5อันดับเท่านั้นเองครับอันดับ5นะครับนั่นก็คือ GK คนนี้เลยครับ เขาก็คืออลิสันเบเกอร์นะครับนะ OVR 95 นะครับในส่วนของ stat ของอลิสันเบเกอร์นะครับเม็ดเทานะประมาณนี้ครับผมเม็ดแดงเม็ดส้มอะไร คงจะ stat ดีกว่านี้มากๆเลยนะครับซึ่งอลิสันร่างนี้นะครับเนี่ยจุดเด่นของอลิสันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปิดพื้นที่นะครับการตอบสนองอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นนักเตะ TOTS ด้วยนะครับดังนั้นปฏิกิริยาความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยสูงแน่นอนครับสูงกว่านักเตะ ปีเก่าๆหลายหลายอย่างอยู่นะครับนะโดยเฉพาะความคล่องแคล่วว่องไวประมาณนี้ครับผมสูง 193 เซนติเมตรครับคุณสมบัติของอลิสันครับก็จะมีปาบอลไกลเท่านั้นเองครับนะโดยปกติ work rate ของ GK ก็ประมาณนี้ครับปานกลางปานกลางครับไม่มีใครที่แตกต่างไปจากนี้มากสักเท่าไหร่นะครับน้อยมากที่จะมีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ GK ก็อยู่ที่ work rate ปานกลางปานกลางประมาณนี้นั่นเองครับอลิสันเบเกอร์นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่4ทีมนั่นเองครับ อันดับ 5 ร่วมคนที่2ครับนั่นก็คืออูไนซิมอนนะครับผม ในส่วนของซิมอนนะครับก็ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการตอบสนองนะครับเป็นหนึ่งก็คือเป็นนักเตะเป็น การ์ด TOTS นะครับก็ยังได้รับความนิยมอยู่ครับสูง190เซนติเมตรครับ ในเรื่องของปฏิกิริยาอยู่ที่90ความคล่องแคล่วว่องไว86นะครับก็ถือว่านักเตะ TOTS ก็มี stat ที่ดีนะครับน่าใช้หลายๆตัวเลยนะครับก็ในส่วนของ top ที่เขาเลือกมาครับ top 250แล้วกันเนาะเลือกมาใช้นะครับก็ประมาณนี้ครับ คุณสมบัติของซิมอนไม่มีปาบอลไกลไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะอาจจะราคาถูกหรือเปล่าอาจจะราคาถูกก็ได้นะครับคนก็เลยเอามาใช้กันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่นิยมใช้แล้วกันครับอยู่ที่อันดับ5นะครับมีผู้ใช้4ทีมเช่นกันนะครับ มาต่อที่อันดับ4กันบ้างครับอันดับ4นี่มี2คนเหมือนกันฮะ นั่นก็คือ โจฮาร์ดนี่ครับโจฮาร์ดร่าง Centurion นะครับ Centurion ก็ stat ของโจฮาร์ดก็ยังไม่มีใครไม่มี stat ตัวไหนถึง100นะครับก็ปิมๆก็จะเป็นการตอบสนองนะครับอยู่ที่99ครับจุดเด่นของโจฮาร์ดนะครับของคนที่เขาใช้กันนะหนึ่งก็คือสูงนะครับ196เซนติเมตรครับ2เป็นนักเตะชื่อเสียงดังนะครับน้องก็เคยค้าแข้งอยู่ที่พรีเมียร์ลีกก็อยู่กับแมนซิตี้ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายไปที่อื่นนะครับในส่วนของคุณสมบัติของโจฮาร์ดนะครับมีความเป็นผู้นำมีการปาบอลไกลหรือว่าขว้างลูกไกลนะครับอันนี้คือจุดเด่นของการเล่น head to head นะครับการโต้กลับเร็วนะครับจะใช้ตรงนี้ออกบอลได้แรงกว่าปกตินะครับถ้าใครไม่มีตรงนี้ก็จะออกบอลสั้นๆกว่านะครับมันมีผลอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะครับ ดังนั้นผู้เล่นในส่วนของ head to head ก็ชื่นชอบที่จะเอาปาบอลไกลนี่แหละครับมันได้ตอบโต้กลับไวอะไรประมาณนี้ครับเนาะค่าพลังของโจฮาร์ดก็ประมาณนี้ครับนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังได้อยู่นะปฏิกิริยา 93 ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 86 ครับซึ่งอันดับ 4 นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนี่ครับ และอันดับ 4 ร่วมคนที่ 2 นะครับก็เป็นคนนี้เลยฮะ เกรเกอร์โคเบลนะครับในส่วนของเกรเกอร์โคเบลนะครับก็เป็นตัว meta มาใหม่นะครับก็มีหลายร่างเหมือนกันครับที่ติดโผเข้ามานะครับโคเบลร่างนี้ก็เหมือนจะมีร่างยูโรด้วยเหมือนกันเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับสูง 195เซนติเมตรครับ จุดเด่นของโคเบลก็เป็นในเรื่องของการตอบสนองนะครับการตอบสนองแล้วก็ stat อื่นๆก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ การเตะอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าการเตะก็เป็นอะไรที่แบบ เราไม่ค่อยออกบอลด้วยเท้าอยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่เราจะปาบอลกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ย stat น้อยก็ไม่เป็นไรครับขอให้ stat พวกที่แบบเกี่ยวกับการเซฟเนี่ยมันสูงก็พอนะครับนะโดยเฉพาะการตอบสนองการพุ่งตัวการควบคุมตำแหน่งการรับบอลอะไรพวกนี้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ในเรื่องของสภาพร่างกายครับปฏิกิริยาอยู่ที่96ก็ถือว่าสูงมากๆเลยครับความคล่องแคล่วว่องไว88นะครับผม คุณสมบัติของโคเบลนะครับก็เป็นการขว้างลูกไกลหรือการปาบอลไกลครับนี่คือส่วนสำคัญครับที่ทำให้โคเบลกลายมาเป็นหนึ่งใน meta นะครับของ GK นะครับในรอบนี้นะครับ เนาะก็มีผู้ใช้อยู่ที่ 4 ทีมเช่นกันนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับ 3 กันบ้าง อันดับ 3 อาจจะมีเยอะนิดนึงนะครับ นั่นก็คือนักเตะคนล่าสุดเลยนะครับ มามาดัชวิลลี่นะครับผมจาก ทีมชาติจอร์เจียนะครับ ในส่วนของมามาดัชวิลลี่ครับข้อเด่นของเขาที่เราเห็นได้ชัดกันก็คือ 1 ก็คือสูง 199 เซนติเมตรครับสูงมากครับผม 2 ก็คือ stat ที่ดีมากๆเลยนะครับ หลายๆอย่างครับขึ้น 100 ทั้งหมดเลยนะเนี่ย102 101 101 101ครับการเตะบอลก็ถือว่าทำได้ไม่แย่นะ 96 นะครับอาจจะ drop กว่าที่ stat อื่นๆ แต่ว่านะครับ แต่ 96 ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในส่วนของ meta แล้วกันนะครับมามาดัสวิลลี่ครับได้ในเรื่องของความสูงนี่แหละครับ เกมนี้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับนั่นหมายความว่าการพุ่งไปเซฟอะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะพุ่งปั่น ได้ถึงมากกว่านะครับปฏิกิริยาอยู่ที่ 91 ครับความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 88 นี่ครับ คุณสมบัติก็มีการปาบอลไกลนะครับ ถ้าไปดูของน้องเดชพิมพ์ครับแชมป์คนล่าสุดก็ใช้มารัตวิลลี่ร่างนี้แล้วนะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งนะฮะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าล้านประมาณนี้ครับผม มาต่อกันที่อันดับ 3 คนที่ 2 กันบ้างครับนั่นก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร่างนี้เลยฮะโอ้โหนี่คืออันดับ 3 ร่วมนะครับคนที่ 2 ครับในเรื่องของ stat ของฟานเดอร์ซาร่างนี้ครับเป็นร่าง TOTY นะครับก็ถือว่าผ่านมาได้ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับหนึ่งก็คือนักเตะไอคอน stat สูงๆ OVR สูงๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับมีรู้สึกว่าจะเป็น นาซาแคมโปสอะไรพวกนี้ที่เป็นล่าสุดนะครับ ในส่วนของฟันเดอร์ซาร์ก็เป็น meta อยู่แล้วนะครับก็สูง 197 เซนติเมตรครับในเรื่องของ stat นะครับการควบคุมตำแหน่งคือแล้วก็การตอบสนองเนี่ยถือว่าสูงสุดนะครับ101 102 อันนี้คือผ่านมาหลายเดือนแล้วนะแต่ stat ก็เกิน 100 ไปที่2 stat เลยนะครับ ถ้ามีในเรื่องของ ร่างใหม่ก็คงจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าร่างนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นั่นเองครับมาดูปฏิกิริยากันบ้างครับปฏิกิริยาอยู่ที่ 94 ครับความคล่องแคล่วว่องไวอาจจะ drop ไปนิดนึงนะ 65 นะครับ ก็ตรงนี้ก็ drop ไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับถ้าเม็ดส้มนี่ก็คือ safe มากนั่นเองครับคุณสมบัตินะครับก็มีการปาบอลไกลนะครับในส่วนของฟานเดอร์ซาร์ครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมนะครับเช่นเดียวกับมาบาดัสวิลลี่นั่นเองครับมาต่อกันที่อันดับ 3 ร่วมคนสุดท้ายกันบ้างครับนั่นก็คือ ผู้รักษาประตูคนนี้ครับรูนินนะครับผม เขาเรียกว่าหน้าตาแบบเป็น เขาเรียกดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับในส่วนของรูนินนะครับสูง 192 เซนติเมตรครับนักเตะจิต UCL นะครับค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่จาก 89 ใช่ไหมครับนักเตะ OVR จาก 89 ขึ้นมาที่ OVR 92 นะครับ ก็ทำให้นักเตะก็ตีเม็ดส้มเม็ดส้มก็ไม่แพงมากนะครับยิ่ง เม็ดส้มเทน30 stat พวกนี้ก็จะดีกว่านี้นะครับเป็นนักเตะราคาไม่แพงมากนะครับประมาณนี้ครับคุณสมบัติไม่มีอะไรนะครับผมข้อดีของเขาก็คืออยู่ที่เรอัลมาดริดแล้วก็ได้แชมป์ UCL นั่นเองครับ ดังนั้นร่างลูนินก็ยังได้รับความนิยมอยู่ที่อันดับ3ครับมีผู้ใช้งาน6ทีมนี่ครับ มาต่อกันที่อันดับ2ครับอันดับ2มี2คนครับคนแรกนั่นก็คือเจียนโอบักนะครับ ในส่วนของโอบักครับสูง188เซนติเมตรครับเป็นร่าง Star Pass ครับ UCL Star Pass นะครับ stat ของโอบักครับจุดเด่นของเขาคือการรับบอลครับจะไม่เหมือนใครนะครับคนอื่นเขาจะเป็นพวกการตอบสนองนะครับแต่โอบักเขาจะเป็นในเรื่องของการรับบอลนะครับจุดเด่นต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการตอบสนองนะครับ stat อื่นๆก็ถือว่าได้อยู่นะครับปฏิกิริยาอยู่ที่93ครับความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่87นะครับ ส่วนของคุณสมบัติของโอบักครับก็เป็นการปาบอลไกลหรือการขว้างลูกไกลครับ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับซีซั่นที่แล้วรู้สึกว่าก็จะติดเหมือนกันนะครับรอบนี้ก็ติด top five อยู่เหมือนกันครับซึ่งรอบนี้มีผู้ใช้งานอยู่ที่10ทีมนะครับ และนี่คืออันดับ2คนแรกนะครับอันดับ2คนต่อมานะครับก็คือร่างนี้เลยครับแอดวินฟานเดอร์ซาร่าง89ครับผมโอ้โหฆ่าไม่ตายสักทีนะครับนาซาร่างนี้ครับผมก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับโดยเฉพาะเม็ดส้มนะครับราคาไม่แพงนะครับใครที่เริ่มต้นเล่นก็แนะนำเลยว่านาซามาเลยครับเม็ดส้มนะครับเทน30นี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับนะจนกว่านักเตะ10ตัวจริงของเราจะดีนะครับเราค่อยเปลี่ยน GK ก็ได้นะครับประมาณนี้ครับผมข้อดีของนาซาก็ตามที่บอกไปก็คือ1ก็คือสูง197เซนติเมตรครับ2ร่างนี้ราคาถูกนะครับเป็น AID นะครับฟันเดซาก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วครับคุณสมบัติของนาซาก็เป็นการปาบอลไกลนะครับอันดับ2ร่วมนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่10คนเช่นกันนั่นเองครับ และอันดับ1ประจำรอบนี้นะครับผมจะเป็นใครไปบ่ได้นะครับผมนั่นก็คือดอนนารุม่านั่นเองครับผมจิอารุจิดอนนารุม่าครับร่างนี้ครับผมเป็นร่างที่ OVR สูงแต่ยังไม่สูงสุดนะครับมีคนที่สูงกว่านี้แล้วนะครับ ในส่วนของดอนนารุม่าครับเป็นนักเตะกิจ TOTS นะครับก็ยังเป็น stat ที่โหดนะถือว่าการพุ่งตัวนะครับการตอบสนองนี่ถือว่าสูงมากๆครับ106 105ตรงนี้ก็ไม่แย่นะครับเกือบๆ100เลยครับขาดแค่1แค่นั้นเองครับสูง196เซนติเมตรครับปฏิกิริยาอยู่ที่97ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่90ครับคุณสมบัติของดอนนารุม่าไม่มีอะไรนะครับนะข้ออันนี้อาจจะแบบขัดใจนิดนึงในสาย Head to Head นะครับแต่ว่าการรับบอลก็ถือว่าเหนียวนะถือว่าเคยใช้ร่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ร่าง98นะครับเป็นร่าง93ถือว่าเหนียวเหมือนกันครับมีลูกปฏิหารลูกดื้อบ่อยๆให้เห็นครับซึ่งร่าง98ก็ถ้าใช้ไปนานๆก็จะถ้าเขาเซฟสักครั้งหนึ่งในเกมหนึ่งก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับเนาะ ผู้รักษาประตูเกมนี้ก็ถึงจะแพงขนาดไหนแต่ก็โดนยิงได้อยู่ดีนะครับ นะแต่ถ้ามีปฏิกิริยาหรือว่ามีปาฏิหาริย์สักเกมใน 1 เกมนั้นก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ ในส่วนของดอนนารุม่าครับร่างนี้ครับอันดับ 1 นี่ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 14 ทีมเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น GK ที่เป็น meta เหมือนกันนะครับ ในส่วนของดอนนารุม่ามีหลายร่างนะครับ นอกจากร่าง 98 ก็จะมีร่างยูโรเหมือนกันครับที่เข้ามาที่ 97 นะครับ แต่ stat 98 ดูดีกว่านะครับเนาะช่วงนี้ก็ราคาดอนนารุม่าไม่แพงนะครับ ก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยซื้อหากันได้นะครับ โดยปกติก็ อยู่ แพงกว่านี้นะครับ เม็ดแดงนะ400 กว่าล้านนะ ตอนนี้ราคาก็ถือว่าลดกระหน่ำมาให้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามได้นะครับ พี่ว่าดอนนารุม่าร่างนี้คือของดีแน่นอนนะครับ ไม่จกตาแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ